สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อร่อยง่าย by พี่สาวค่ะ วันนี้พี่จะมาชวนทำเมนูชิฟฟ่อนกล้วยหอมหน้าฝอยทองนะคะ ถ้าใครชอบทานเค้กแบบนุ่มๆฟูๆ ต้องไม่พลาดเมนูนี้ และก่อนไปรับชมพี่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ใช้กล้วยหอมนะคะ ประมาณ 2 ลูกก็คือ 150 กรัม เลือกกล้วยหอมที่งอมๆหน่อยนะคะ พอดีกล้วยที่พี่เลือกมาเนี่ยเปลือกค่อนข้างงอมแต่ปรากฏเนื้อในไม่ค่อยงอมเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ใช้น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็นำกล้วยหอมมาคลูดกับกระชอนนะคะ เพื่อให้เนื้อกล้วยละเอียด การคลูดกล้วยหอมกับกระชอนไม่จำเป็นว่าเนื้อกล้วยหอมจะต้องผ่านกระชอนทั้งหมดนะคะ แต่การคลูดกับกระชอนเนี่ยค่ะทำให้คลูดเนื้อกล้วยหอมได้ง่ายแล้วก็ละเอียดดีนะคะ พอดีกล้วยหอมไม่ค่อยงอมเท่าที่ควรนะคะ พี่ก็เลยนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้สีเข้มขึ้น ใช้แป้งเค้ก 100 กรัม น้ำตาลทรายแดง 30 กรัม น้ำตาลทรายสีลำ 30 กรัม เกลือ 1/8 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1/8 ช้อนชา ครีมออฟทาร์ทาร์ 1/8 ช้อนชา ใช้ตอนตีไข่ขาวนะคะ น้ำมันพืช 40 ml พี่เลือกใช้น้ำมันคาโนล่านะคะ ไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ ไข่ไก่แบบนี้นะคะ ฟองค่อนข้างจะเล็กนะคะ แต่ว่าเป็นไข่ไก่ที่แม่ไก่สาวนะคะ เพิ่งออกไข่เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็นำไข่นะคะ มาแยกเป็นไข่แดงไข่ขาวค่ะ แล้วให้ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในไข่แดงนะคะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไข่แดงนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำมันพืชค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เทใส่กล้วยหอมที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นให้ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป สำหรับน้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะคะ ก็คือน้ำตาลทรายแดงที่ใช้ทานกับเฉาก๊วยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ให้ร่อนแป้งแล้วก็เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ แป้งที่เห็นในคลิปนะคะ ผ่านการร่อนมาแล้วประมาณ 2 ครั้งนะคะ ครั้งที่เห็นในคลิปจะเป็นครั้งที่ 3 ค่ะ การร่อนแป้งหลายครั้งเพื่อความฟูเบาของแป้งนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้สังเกตดูนะคะว่าแป้งจะต้องไม่เป็นเม็ด ถือว่าเข้ากันแล้วค่ะ แล้วเรามาตีไข่ขาวกันค่ะ สำหรับ speed ที่ใช้การตีไข่ขาวนะคะ พี่จะใช้เบอร์ 3 นะคะ พอตีไข่ขาวนะคะ ขึ้นฟองหยาบ ให้ใส่ cream of tartar ลงไปค่ะ พอตีไปสักพักนะคะ หลังจากนั้นให้ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วนะคะ ก็ให้ตีต่อไป จนตั้งยอดอ่อนนะคะ วิธีสังเกตก็คือว่า พอตีไปนะคะ จะเป็นรอยริ้วตะกร้อนะคะ แล้วก็ ให้ใช้ไม้พายนะคะ ลองแตะขึ้นมาดูนะคะ ถ้าตั้งยอดเป็นยอด อ่อนคือโค้งลงเหมือนปากเหยี่ยวนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ตามในคลิปค่ะ การตีไข่ขาวนะคะ ต้องระวังนิดนึง อย่าตีจนตั้งยอดแข็งจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะมีผลกับเนื้อเค้กนะคะ ทำให้เนื้อเค้กไม่นิ่มเท่าที่ควรค่ะ พอตีไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะ ถ้าจะไล่ฟองอากาศก็คือให้ใช้สปีดเบอร์ 1นะคะ แต่พี่ไม่ได้ไล่ฟองอากาศนะคะ ที่เห็นในคลิปก็คือพี่สลัดไข่ขาวออกจากตะกร้อค่ะ แล้วให้นำส่วนผสมส่วนแรกนะคะ เทลงไปในไข่ขาว สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ สามารถทำได้ตามถนัดนะคะ ใครจะใส่ไข่ขาวลงไปในส่วนผสมอันแรก ใช้ไม้พายหรือว่าใช้ตะกร้อ ทำยังไงก็ได้ค่ะ คือให้สองส่วนนี้ผสมเข้ากัน แต่การผสมเข้ากันเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่ว่าเนื้อ batter เนี่ยค่ะ ออกมาเป็นโฟม ตัวเค้กก็ถึงจะขึ้นฟูนะคะ ส่วนตัวพี่ถนัดทำแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ตะกร้อมือ และการใช้ตะกร้อมือนะคะ ต้องจ้วงให้ถึง ก้นโถนะคะ เพราะไม่อย่างนั้น ตัวส่วนผสมแบบอันแรกนะคะ จะนอนก้นนะคะ ทำให้เค้กเป็นไตได้ค่ะ พอ ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ก็เตรียมใส่พิมพ์นำเข้าอบได้เลยค่ะ สำหรับพิมพ์ที่เลือกใช้นะคะ ก็เลือกใช้ตามชอบได้เลยค่ะ ที่เห็นในคลิปนะคะ พี่ใช้พิมพ์แบบที่เขาใช้ทำขนมปังเนยสดกันนะคะ พอใส่ลงพิมพ์แล้วนะคะ ก็ปาดหน้าสักเล็กน้อยนะคะ ให้เรียบๆ ถ้าใช้พิมพ์กลมแบบปอนด์นะคะ ก็ให้ทาน้ำมันพืชนะคะ ให้ทั่วๆพิมพ์ แล้วก็วางกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ ส่วนด้านข้างขอบนะคะ ใครจะวางกระดาษไขก็ได้ค่ะ ส่วนตัวพี่ไม่ได้วางกระดาษไขที่ขอบพิมพ์นะคะ แล้วเทส่วนผสมทั้งหมดนะคะลงในพิมพ์ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ ให้โยนพิมพ์ขึ้นประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศ การโยนพิมพ์นะคะ ยกขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ แล้วโยนไม่ต้องยกสูงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือนำเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้ไฟบนล่าง โดยใส่ถ้วยน้ำเล็กๆนะคะ ไว้ในเตาอบนะคะ ประมาณ 2 ถ้วย แล้วก่อนนำเค้กเข้าอบนะคะ ให้วอร์มเตานะคะ โดยเปิดเตาที่อุณหภูมิ 180 องศา ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ และสำหรับการอบเค้กถ้วยเล็กนะคะ เค้กจะสุกเร็วกว่าการอบแบบปอนด์ค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีนะคะ และวิธีสังเกตเค้กสุกแบบง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะได้กลิ่นหอมค่ะ และสำหรับการอบแบบปอนด์นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ และสำหรับระยะเวลาในการอบนะคะ ยังไงก็ให้สังเกตเตาที่บ้านของตัวเองนะคะ เพราะว่าเตาแต่ละตัวเนี่ย บางทีมีความสม่ำเสมอของอุณหภูมิไม่เท่ากัน ทำให้ระยะเวลาในการอบไม่เท่ากัน และสำหรับอีกวิธีหนึ่งในการเช็คสุกนะคะ โดยใช้ไม้แหลมนะคะ เสียบลงไปที่เนื้อเค้กนะคะ ถ้ายกไม้แหลมขึ้นมาแล้ว ไม่มีเศษเค้กติดก็ถือว่าเค้กสุกแล้วค่ะ นำเค้กออกจากเตานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้นำเค้กนะคะ โยนขึ้นประมาณ 2 ครั้งนะคะ เพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็ไม่ยุบง่าย แล้วนำเค้กนะคะ คว่ำหน้าลงบนตะแกรง ทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจากนั้นค่อยนำมีดนะคะ มาเซาะขอบเค้กนะคะ เพื่อนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชิฟฟ่อนกล้วยหอม ฟูนุ่มๆมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโรยหน้าฝอยทองกันค่ะ ก่อนโรยหน้าฝอยทองนะคะ ก็ใช้ใบตองนะคะ พันรอบตัวเค้กนะคะ แล้วก็ใช้เชือกกระดาษนะคะ ผูกเป็นโบ หรือถ้าเกิดใครหาเชือกกล้วยได้ก็ใช้เชือกกล้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็นำฝอยทองนะคะ ใส่ลงไปบนหน้าเค้กนะคะสำหรับฝอยทองนะคะ ก็ใช้ส้อมนะคะ สางๆนะคะ ให้แตกตัวออกจากกัน นิดนึงนะคะ จะได้เวลาทานนะคะ จะได้ทานง่ายๆนะคะ สำหรับฝอยทองนะคะ จะใช้ฝอยทองที่ สำหรับทำเบเกอรี่นะคะ อย่าไปใช้ฝอยทองที่เป็นพวกขนมไทยพวกนั้นนะคะ พวกนั้นจะหวานมาก ฝอยทองแบบเบเกอรี่นะคะ จะไม่ได้หวานมากค่ะ พอทานคู่กับเค้กนะคะ ก็จะพอดีนะคะ รสชาติพอดีกำลังอร่อยพอดีเลย ก็ นุ่มมากๆนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ พี่สาวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ